มาป่าพี่น้องมาป่ามาเบิ่งเห็ดเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งสภาพป่าเห็ดบ่ฮู้ว่าสิมีบ่เนาะค่ะเนาะ ไปค่ะไปเบิ่งกันพี่น้องไปเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ เจอเห็ดอีกแล้วพี่น้อง เจออีกแล้วเจออีกแล้ว ว่าสิเอาใส่อัน มองเป็นๆก็เกิด เห็ดอันนี้ นี่ค่ะโอ๊ยโอ๊ย มันคือ คือบ่สวยแท้ล่ะ อุ้ย เบิ่งพี่น้องเบิ่งนี่ อันนี้เห็ดอันอันซุปปิโรแล้วเนี่ยเนี่ย เห็ดอีหยังเกาะ เห็ดมันปูดำค่ะ นี่จ้า งามงามจ้างามงาม โอ้ยกำลังขึ้นพี่น้อง กำลังขึ้น โอ้ยมันปูอันมันปูดำกำลังขึ้นค่ะ นี่ค่ะ นี่เห็ดมันปูดำนะคะ แต่เรายังจะไม่เก็บค่ะ เราจะเก็บเอามันปูเหลืองก่อนนะคะ ไปค่ะย่างต่อค่ะพี่น้อง เดินต่อเดินต่อ ว้ายเจออีกแล้วค่ะพี่น้อง นี่ค่ะนี่ค่ะ ว้ายนี่ค่ะ ป่าเดิมนะคะคุณนี่ค่ะ อ๋ออันนั้นมันเห็ดอีหยัง เห็ดผึ่งค่ะว้าย เจออีกแล้วพี่น้องเบิ่งค่ะเบิ่งค่ะกำลังงามเนาะค่ะเนาะ กำลังสวยเลยค่ะ นี่ค่ะ ค่ะกำลังสวยเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ กำลังสวยจ้า <laughs> เจอเห็ดอีกแล้ว โอ้ย ว้ายเบิ่งพี่น้องเบิ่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 ง นี่ค่ะ เจอเห็ดอีกแล้ว อืม เจอเห็ดอีกแล้วเจอเห็ดอีกแล้ว ดอกน้อยๆนี่กำลังความแกงแสบเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ ค่ะเห็ดค่ะเห็ดเห็ด เห็ดเหลืองเห็ดเหลืองเห็ดเหลือง คุณสาแหงอยากได้อันบักอันเบอรี่ คุณเมียก็แหงเจอแต่เห็ดเนาะค่ะเนาะ เจอแต่เห็ด เจอเห็ดก็จะเก็บเนาะพี่น้องว่าบ่เบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่ค่ะ ก็สิอยู่ใต้หญ้าจังสิเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งดู อืมอุ้ยเบิ่งเบิ่ง ค่ะ บ่ได้ซื้ออัน มีดแล้วก็ ที่อีกด้ามฝั่งหนึ่งสิเป็นมีดปัดนะคะปัดเห็ด มีดเก็บเห็ดโดยเฉพาะเนาะ นี่ค่ะ ค่ะ ไปอีกค่ะ ไปอีกนะคะ ว้ายพี่น้อง มาเจออีกแล้วค่ะพูดอะ โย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  โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดอกงามงามพี่น้อง ดอกสวยแห้ง ว้าย ดอกใหญ่เบ้อเลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง แต่มันงามเนาะค่ะเนาะ อืม นี่ค่ะ ดอกนี้ก็งามเนาะค่ะเนาะ สวยจังเลยว้าย ค่ะนี่ค่ะ เพิ่นรับซื้อได้ค่ะ เมื่อเช้าโทรไปหาน้องคิดเนาะน้องคิดว่ารับซื้อค่ะ นี่ค่ะ โอ้ยตาย <laughs> โอ้ยเบิ่ง ค่ะ เขาสิเอาดอกงามๆนี่เนาะค่ะ โอ้ยเฮ็ดอัน เฮ็ดทูปิโรค่ะ นี่ค่ะ เอาเอาก่อนมันสิดอกใหญ่แล้วเนาะ เฮ็ดเผิงเอ้ยเฮ็ดเผิงเพราะว่า เฮ็ดไอ้ มันปูดำขาเหลืองค่ะกำลังเกิดขึ้นกันเนาะค่ะเนาะ เอาใส่กันร่วมกันนี่แหล้วเนาะค่ะเนาะโอ้ย มานมานอีกแล้ว มานอีกแล้วมานอีกแล้วจะส่งเสียงดังพ่อใหญ่สิ หูว่าเฮามาพอเฮ็ดอีกแล้ว <laughs> พี่น้อง พออีกแล้วค่ะ นี่อยู่ใกล้ๆกันนี่เอง โอ้ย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  อืม พอแล้วพออีกแล้วพออีกแล้วอยู่ใกล้ๆกันพี่น้อง อยู่ใกล้ๆกันเนาะค่ะเนาะ อยู่ใกล้ๆกันนะคะ ลองดูนี่ อืมนี่ค่ะพี่น้อง อยู่ใกล้ๆกัน เฮ้ยอันนี้แห้งงามพี่น้องมึงมึงมึง นี่ค่ะ นี่ค่ะ อืม อืม ป้าดเจออีกแล้วพี่น้อง เจออีกแล้วเจออีกแล้วเบิ่ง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  ป้าดเพียพี่นะ พี่น้อง เจออีกแล้วค่ะเจออีกแล้ว พุ่นหลายหลายแห้งหลายแห้ง หลายแห้งพี่น้องโอ้ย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  โอ้ยโอ้ย เก็บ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 พี่น้อง คือบ่ได้เอากรรไกรมานำเหรอน้องหรือทางไหนเอามานำอยู่บ่ หืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยโอ้ยโอ้ย อืม จังได๋จะว่ามาพ้อเห็ดอีกแล้ว ย่างมาฮอดอัน มาหม้องนี้สิมาเบิ่งอัน บักอันแบรี่พี่น้อง สิมาเบิ่งแบรี่เนาะ แต่ว่ามาพ้อเดี๋ยวเด้อต่างขาต่างก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อือ โพดโพบักโม่บักแตงอีกแล้วพี่น้องแค่นี้มันคือบ่เห็นล่ะบัดนี้ เดี๋ยวนะมันคือบ่กลับกล้องเหรอ โอ้ย กลับกล้องก่อนพี่น้องกลับกล้องกลับกล้องกลับกล้องเก็บเห็ด อืม โอ้ตาย เอาขากล้องกลับไปอันเหยียบเห็ด ขากล้องกลับไปเหยียบเห็ดพี่น้อง ว้าย ว้าย จะมันบ่ได้เอาอัน สงสัย อีกละ ว้ายพี่น้อง นี่ค่ะ โอ้ย อืมดอกงามๆพี่น้อง อืม ดอกสวยสวยพี่น้องโอ้ย อันกล้องก็คืออัน ให้เบิ่งพี่น้อง ให้เบิ่งว่ามันหลายอีหลีเบิ่งดู โอ้ย อีกแล้วอีกแล้วมัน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  อืม มันแห้งพี่น้องมันมันมัน โอ้ย เดี๋ยวพ่อใหญ่กระโทรมาทอนตัวเบิ่งดูพี่น้องพี่ อืม นี่ค่ะ โอ้ย บ่ได้ไม่น่าง่ายเก็บเห็ดก่อน บ่ได้เมื่อไงบ่ได้เมื่อไงเก็บเห็ดโอ้ยโอ้ยโอ้ย มันกำลังเป็นจุ่มขึ้นพี่น้องมองนี่ กำลังเป็นจุ่มนี่น้อยหนึ่งเนาะ นี่ค่ะ กำลังเป็นจุ่มนี่น้อยขึ้น โอ้ย นี่นี่ มันอยู่ในเฟิร์น ถ้าต้องเคลียร์หาเอาด้วยพี่น้อง หันจากหูมันก็กำลังขึ้น นี่ค่ะ ต้องเคลียร์หาในเฟิร์นพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ ดอกน้อยๆจังซี่มันอยู่ในเฟิร์นค่ะ ม้วนซุ่มสีแกงแซ่บๆนี่ล่ะอยู่ในเฟิร์น <laughs> นี่ค่ะ อันแม่งอันนี้ก็หลายเด้พี่น้อง นี่เราวิแกรัดไปเน้นนะ มันมันเป็นโตอยู่น้ำกวางเนาะเป็นคือแบบบ้านเฮาก็สิ นี่ค่ะ บ้านเฮาสิประมาณนั้นโต โต โตหินบ่โตหินกินควายกินงัวแบบนั้นบ่พี่น้อง เบิ่งพี่น้อง มันสิมาตอมเฮามันสิมาแบบ นำมากัดมาหยังเฮาพี่น้อง ว้าโธ่ พี่น้อง ดอก ดอกใหญ่ อุ้ย <laughs> ดึง ดึงแล้วว่าหักพี่น้อง ว้าย ดอกกำลังใหญ่โอ้โอ้ดอกน้อยๆก็มีค่ะอยู่กับลูกนะคะ นี่ค่ะ มันมันสิเกิดน้ำปลาหยาค่าคือบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้อง วันนี้มันดันขึ้นบ่ได้เนาะมันดันหญ้าคาขึ้นบ่ได้ มันก็เฒ่าอยู่ในหญ้าคาพี่น้อง นี่หญ้าคาปลาหญ้าคาเป็นแบบนี้เนาะค่ะเนาะ ไปค่ะย่างไปเรื่อยๆค่ะหาไปเรื่อยๆ นี่พี่น้อง อยู่เป็นซุ่มเป็นซุ่มพี่น้อง ว้าย <laughs> แห่งแต่สิเมื่อแห่งแต่ได้เฮ็ดพี่น้องเบิ่ง นี่ค่ะ บอกแม่งอันนั้นบ่ทันจบเนาะ มันสิมา อันคนอื่นเขาเจ้าบ่แพ้ดอกอาจสิมีคนแพ้คือกันแต่ว่า อัน ไปกับเสียเล็บน่ะเสียเล็บบ่แพ้เด้พี่น้อง มาดามแพ้แพ้แม่งอันนี้ล่ะ มันกัดแล้วโปบวมนาน ก็สิเศร้า